สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่สะพานเอกชัยนะครับ ฝั่งของพัทลุงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งสินค้านะครับ สินค้าชิ้นเนี้ยมันจะตอบโจทย์กับท่านที่ชอบไลฟ์สด หรือว่าท่านที่ชอบทำ content เวลาเราไปเที่ยวที่ไหน แล้วเราไปเจอสิ่งที่สวยๆ เราว่าจะทำ content เพื่อจะปล่อยลงในช่องดำหรือช่องเขียวหรือว่าช่องฟ้านะครับ เราก็สามารถใช้ได้เลย แม้จะสภาพตรงนั้นจะเป็นเสียงดังก้องกังวานหรือรถวิ่งไปผ่านไปมา มันก็สามารถตัดเสียงให้เราได้เลยนะครับ ท่านรู้ไหม มันตัดเสียง ปัญหาตรงเนี้ยเกิดขึ้นกับคนที่ทำ content เยอะนะครับ เพราะว่าเสียงรบกวน มาวันนี้ตัดปัญหาได้แล้วครับ กับไมค์ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับ นี่คือไมค์ที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับ มันจะตัดเสียงรบกวนข้างๆเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานเอกชัยนะ รถจะวิ่งผ่านไปมา ผมก็สตาร์ทเครื่องรถเอาไว้ด้วยนะครับ เอาท่านฟังดูเสียงผมกับเสียงที่ภายนอกที่มันแทรกเข้ามา จะมีเยอะไหมเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือสินค้าที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อมาใช้เอง ทดลองใช้เองแล้วนะครับ แล้วมันดีจริงๆ ผมถึงกล้าลงปักตะกร้านะครับ เป็นสินค้าตัวนี้ใช้ได้ทั้ง iOS และก็ใช้ได้ทั้ง iPhone นะครับ นี่คือสินค้าตัวนี้ที่ผมมีอยู่นี่ครับ เนี่ย ตัวเนี้ยครับผม ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ไลฟ์กันสดๆนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ หรือก็อยากได้มานานแล้วนะครับ ตะกร้าสีส้มอยู่ฝั่งซ้ายมือ กดเข้าไปเลยครับ ไปเลือกดูนะครับ ไปเลือกดู แล้วก็ราคาก็ไม่แพง ราคาแค่ 100 กว่าบาทนะครับ กับคุณภาพคุ้มจอนะครับ เนี่ยผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย และสินค้าที่ผมรีวิวนะ ผมจะบอกให้เลยว่า ถ้าผมไม่ซื้อมานะ ผมไม่ซื้อมาใช้ ผมจะไม่รีวิว คือสินค้าผมทุกชิ้นที่ผมลงตะกร้าไว้ในช่องอ่ะ คือสินค้าที่ผมซื้อมาใช้เอง แล้วได้คุณภาพ แล้วมีคุณภาพนะครับ ผมจึงกล้าลงปักตะกร้านะครับ เพราะบางทีเอาเป็นเพื่อนผมสั่งไป เป็นญาติผมสั่งไป ถ้าเกิดว่าของไม่ดีจริง ผมก็โดนนะ อย่างว่าตัวนี้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ไมค์นะครับ เป็นไมค์นะครับ ไลฟ์สดหรือว่าทำ content ตัวนี้ดีมาก วันนี้ผมมาอยู่ที่สะพานเอกชัยนะครับ ลมก็พัดเสียงรบกวนนะครับ รถวิ่งผ่านไปมา รถผมก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ท่านฟังดูเสียงโอเคไหม ตะกร้าสีส้มนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตะกร้าสีส้มนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ช่องผมราเสพโฮมนะครับ ช่องนี้มีสินค้าหลากหลายให้ซื้อให้ขายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสินค้าทุกอย่างของช่องราเสพโฮมจะเป็นสินค้าที่ผมซื้อมาทดลองใช้เองนะครับ แล้วก็เอามาลงตะกร้านะครับ ถ้าไม่ดีผมไม่ลงตะกร้าแน่นอนนะครับ เอ้า วันนี้นะครับ ใครอยากได้กดไปที่ตะกร้าสีส้มนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องราเสพโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ